เราอยากที่จะได้เห็นว่าคนในพื้นที่เขามีแนวคิดอะไร หนังเรื่องนี้พยายามทำให้เราเห็นว่า ดนตรีสามารถทำให้คนมีความหวังในพื้นที่ได้
อืม
ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่าเรามองหาสิ่งเหล่านี้คือหนังที่ให้ความหวังกับคนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการให้เป็นเวทีในการนำเสนอผลงานดีๆของผู้รับทุนนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับวันนี้เรามีโครงการที่ต้องเรียกว่าทั้งดีและทั้งน่าภูมิใจนะครับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการเยาวชนสร้างหนังหนังสร้างคนนะครับแล้วก็หัวหน้าผู้รับผิดชอบโครงการอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับคุณพิมพกาโตวิระนะครับสวัสดีครับคุณพิมพกาครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องดีใจด้วยผมจำได้ว่าผมเจอคุณพิมพกาที่เวที
ค่ะ
ปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วที่เราจัด รายการ Grant for Change ในการประชาสัมพันธ์การเปิดรับทุนปี หกสาม
ค่ะ
คุณพิมพกาก็มาเป็นวิทยากรเล่าประสบการณ์แนะนำ ให้ความรู้กับคนที่ขอรับทุนด้วยว่าจะต้องทำอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในผู้รับทุนที่ได้ทุนมาสองครั้งแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกหนึ่งครั้ง ถ้าไม่มีฝีมือเดินมาถึงจุดนี้ไม่ได้ นะครับเอาวันนี้จะคุยกันเรื่องของโครงการ
ค่ะ
Deep South Young Film Maker
ค่ะ
หรือผมเรียกภาษาไทยสั้นๆก็คือว่าโครงการเยาวชนสร้างหนังหนังสร้างสื่อ นะครับอยากให้เล่าคอนเซปต์นิดหนึ่งครับว่าเยาวชนนักสร้างหนังหนังสร้างสื่อนี่ทำยังไงครับ
คือดิฉันเป็นพื้นฐานเป็นคนทำหนังนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการผลิตภาพยนตร์สั้นยาว แล้วก็เคยเป็นผู้ ทำเกี่ยวกับ เลือกภาพยนตร์ฉายในเทศกาลภาพยนตร์นะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปทำหนังที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เคยไปทำอบรมให้กับเด็กและเยาวชนบ้างนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าในฐานะที่เรามีพื้นฐานแบบนี้เรามองว่า
อืม
โลกในสังคมปัจจุบันหรือในวงการสื่อเนี่ย คอนเทนต์นะคะมันเป็นสิ่งที่เรามองหา ทุกคนมองหาคอนเทนต์ที่มันมีความตื่นตาตื่นใจ หรือมันสดใหม่ หรือมันสร้างแนวคิดใหม่ๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า ในประเด็นต่างๆในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือคนจะไปจับแค่เรื่องความไม่สงบเนาะ
ครับ
แล้วก็ความขัดแย้งอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมีแง่มุมอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็มันเป็นวัตถุดิบที่ดีในการผลิตเป็นภาพยนตร์ ก็เลย คิดว่าภาพยนตร์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะแบบถูกนำไปพัฒนาต่อในแง่ของคนในในประเทศเดียวกันถ้าพัฒนาแล้วผลงานมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะ
อืม
พาคนไปสู่การ เล่าเรื่องต่างๆมันก็สามารถออกไปข้างนอกได้ในต่างประเทศเพราะว่าดิฉันก็เคยอยู่ในต่างประเทศในการมองเห็นว่าคนเขามองหาอะไรอยู่ก็เลยเสนอโครงการนี้นะคะแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
ประทับใจแล้วก็ดีใจที่ว่าทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เห็นคุณค่าเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำยากจริงๆอะค่ะเพราะเราเราไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ข้อที่หนึ่งการที่เราจะเอาแนวคิดหรือเอากระบวนการลงไปทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราต้องทำงานหนักมากตั้งแต่ต้นคือ
ครับ อืม ครับ อืม
คือเราไม่ใช่อยู่ดีเราโยนลงไปในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปเราก็ต้องลงไป research เราต้องไปทำความรู้จักกับคนเราต้องสร้างแนวร่วมภาคีเครือข่ายต่างๆแล้วขณะเดียวกันเราต้องอธิบายกับคนในพื้นที่ว่าสิ่งที่เรากำลังที่เราจะแนะนำเนี่ยค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงแล้วเราก็ไม่ได้อยากทำงานแบบ เหมือน top to down อะค่ะเราอยากทำงานเหมือน
อืม
down to top เราอยากที่จะได้เห็นว่าคนในพื้นที่เขามีแนวคิดอะไรเขามี storytelling แบบไหนแล้วเราคิดว่าเราจะช่วยพัฒนาเขายังไงเราจะให้เครื่องมือเขายังไงมากกว่าแล้วเราทำให้เครื่องมือเหล่านี้ทำให้เขาสามารถ
อืม
เล่าเรื่องได้น่าสนใจอันนั้นคือคือกระบวนการซึ่งมันใช้เวลามันใช้การทำงานอย่างเข้มข้นแล้วก็ใช้การที่เราต้องดึงคนในส่วนกลางอะค่ะคืออย่างเช่นเราเอาคนในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ลงไป
ครับ
สอนจริงๆนะคะ
อืม
คือเรามีคนที่เป็นระดับแบบมีชื่อเสียงในประเทศและต่างประเทศเราลงไปเพื่อทำให้เขาเรียนรู้ว่าถ้าเราจะใช้การทำหนังที่มันเป็นมาตรฐานนะคะ
อืม
เราควรจะพัฒนาอะไรบ้างซึ่งเขามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
ครับ
คนในพื้นที่มีศักยภาพอยู่แล้วแล้วก็เยาวชนเองก็รู้สึกว่าตัวเองอยากจะพูดอะไรออกมาเพราะว่า
อืม
เด็กในสามจังหวัดเขาจะรู้สึกเสมอค่ะเคยเคยพูดหลายทีแล้วคือเขาจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจอะค่ะเวลาสมมติเขาจะขึ้นมาส่วนกลางหรือว่าเขาจะพูดว่าตัวเขามาจากสามจังหวัดเขาจะไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าคนก็จะมองเขาว่าเอ๊ะเดี๋ยวแบบอย่างเงี้ยเราได้ยินบ่อยๆอะสตอรี่ที่แบบว่าเขาก็จะบอกว่าเขามากรุงเทพคนก็ถามว่าคุณมาจากปัตตานีเหรอคุณพกระเบิดมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ภาพเนี้ยมันเป็นภาพที่ทำให้เขาแบบแบบอึดอัดอะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แล้วเขารู้สึกว่าการที่เราเราก็เลยคิดว่าการที่เขาอยากจะพูดความเป็นตัวเขาเองอะค่ะ
นั่นน่ะสิ อืม
ผ่านสื่อหรือผ่านภาพยนตร์เนี่ยแล้วถ้าพูดได้ดีอะค่ะมันก็ทำให้คนเขาเปลี่ยนมุมมองของการมองคนในเด็กในพื้นที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเด็กที่เขารู้สึกได้ผ่านโครงการนะคะ
อืม อืม
เขามีเขาเรียกว่า self esteem คือความรู้สึกเป็นตัวเองเห็นได้ดีขึ้นนะคะค่ะ
อ่า คือเมื่อมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยเราเป็นคนนอกนะครับถึงงานออกมาดีแค่ไหนมันก็ยังไม่สุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยเราไปสอนให้คนพื้นที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำเองเลย นะครับจึงเป็นรายละเอียดของโครงการหรือเปล่าครับ
อืมจริงๆใช่จริงๆอย่าเรียกว่าสอนดีกว่าเรียกว่าทำงานร่วมกันดีกว่า
ทำงานร่วมกันแต่ว่าสิ่งที่เขาขาดเราไปเติมเต็ม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทำอะไรบ้างครับรายละเอียดโครงการ
ก็คืออันดับแรกคือเราเราได้ research เรามองเห็นว่าคนในพื้นที่เองไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องภาพยนตร์อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ
อืม
คือก็จะมีระดับมหาวิทยาลัยแต่ว่าค่อนข้างน้อยเราก็เลยจะเริ่มตั้งแต่ที่มันเป็นโครงสร้างของภาพยนตร์ก็คือแรกคือเรื่องบท คือเขาทำโครงเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าโครงเรื่องนั้นน่ะต้องสามารถที่จะถ่ายทอดสื่อสารได้ แล้วมีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ก็ให้ความรู้ด้านการเขียนบท
ครับ
บทที่ดีเป็นยังไง โครงสร้างของบทเป็นยังไง แล้วก็ขณะเดียวกัน เราพัฒนาเขาต่อเรื่องของการจัดการ การถ่ายทำ เรื่องของการเรียนรู้ทาง production เรื่องการใช้อุปกรณ์ เรื่องการตัดต่อ และที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้ของการทำงานเป็นทีมเวิร์ก
อืม
เพราะว่าการถ่ายหนังมันเป็นทีมอะค่ะ
ครับ
คือมันไม่ใช่แปลว่าทุกคนมาเดี่ยวแล้วทุกคนจะแบบเหมือนไม่จัดการเราต้องจัดการทุกอย่าง แล้วท้ายสุดแล้วเราก็ช่วยให้เขาก็คือเราทำให้หนังเขาอะไปก็ส่งไปเทศกาลภาพยนตร์
อืม
ไปฉายในเทศกาลต่างๆ
ครับ
เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคุณภาพงานที่ทัดเทียมกับคนอื่น
อืม
อย่างรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็ฉายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วก็ฉายที่กรุงเทพ แล้วก็ไปฉายที่เยอรมัน แล้วก็คือตอนนี้มันติดโควิดก็จริงๆตอนนี้มีฉายร่วมออนไลน์กับทางญี่ปุ่นอยู่ ทางญี่ปุ่นทางคนจัดเขาก็ทำซับไตเติลภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือมันก็ดีเด็กเขาก็ได้เรียนรู้ว่าหนังเขาเวลาที่คนข้างนอกจริงๆอะค่ะ
อืม อืม
เป็นคนกรุงเทพเองคิดยังไง คนในต่างประเทศคิดยังไง น้องก็เริ่มเรียนรู้ว่าทำยังไงที่หนังเองจะเป็นสะพานที่เชื่อม ซึ่งมันก็เป็นส่วนของการที่เราที่เราจะใช้มุมมองของซอฟต์พาวเวอร์ให้มันมีประโยชน์ละค่ะ
ครับและคัดเลือกเด็กยังไงครับที่จะเข้าร่วมโครงการ
ก็เปิดอิสระก็คือก็คือเกณฑ์คืออายุอะค่ะก็คือ
ในพื้นที่ อืม
สิบห้าถึงยี่สิบห้า
ครับ
นะคะ แล้วก็เปิดให้
อืม
สมัครมาเป็นทีมทีมละห้าคน
ครับ
แล้วก็เขาจะส่งโครงเรื่องเข้ามานะคะ แล้วโครงเรื่องเข้ามาเนี่ยก็คือเราให้อิสระในการทำจะเป็นหนังแอคชั่นหนัง
อืม
ตลกหนังผีหนังอะไรก็ได้หมดเลย คือเราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องทำเรื่องแบบไหนสารคดีก็ได้
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีกรรมการที่เป็นผู้มีคุณวุฒิทางด้านภาพยนตร์นะคะ
อืม
คือก็จะเป็นทั้งแบบนักวิจารณ์ทั้งคนที่แบบ ดูแลเรื่องเขียนบท แล้วก็มีคนที่รู้เรื่องประเด็นเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะด้วยก็รวมกันแล้วก็แล้วก็เลือกให้ได้สิบทีมหลักสิบทีมเนี่ยค่ะก็จะพัฒนาจากโครงเรื่องไปสู่บท
อืม ครับ
นะคะโดยบนพื้นฐานของการที่ทำยังไงให้เขาสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาบทให้น่าสนใจมากที่สุด เพราะท้ายสุดแล้วอะค่ะ เด็กส่วนใหญ่เขาจะส่งมาเป็นแค่ไอเดียค่ะเหมือนเราไอเดียก้อนเนี้ยเราก็ต้องมาช่วยปรับกับเขาแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นโครงเรื่องที่สามารถพัฒนาเป็นภาพยนตร์ได้
อืม ครับ อืม
คือถ้าเป็นโครงเรื่องที่แบบ ทำไม่ได้ค่ะบางทีบางเรื่องมันยากมากเนี่ยเราก็คงต้องแบบไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อ
อืม ครับ ครับในที่สุดในสิบทีมก็มาสู่หนังสั้นหนังสั้นสิบเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสิบเรื่อง แล้วก็อีกอันนึงที่เรามองหาคือเรามองความหลากหลายค่ะคือมันไม่ใช่แปลว่าเรื่องประเด็นเหมือนกันแล้วเราจะทำอย่างเดียวเนี่ย
อืม ครับ
รุ่นที่หนึ่งหนังที่เข้ามามีเรื่องราวหลากหลายมาก มีเรื่องรักต่างศาสนา
อืม
เรื่องรักวัยเด็กแบบความรู้สึกของเด็กแบบเด็กๆเหมือนอารมณ์แบบหนังแฟนฉันอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าหนังที่เป็นหนังผีก็มีนะคะ หนังผีหนังตลกก็มี หนังแอคชั่นก็มีมีสารคดีเรื่องดนตรีซึ่งดีมากเรื่องนี้
ครับ
เพราะว่า คือในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรื่องดนตรีเป็นเรื่องที่ คนพูดถึงกันเยอะค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสารคดีแล้วก็มีหนังที่ พูดมุมมองที่เป็นเรื่องสังคมค่ะคือเรื่องทั้งสิบเรื่องในรอบที่แล้วก็จะมีความหลากหลายของเรื่องราวแล้วก็วิธีการนำเสนอค่ะ
ครับ ถ้าให้เลือกสักอันหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าชอบที่สุดโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องบอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ชอบ
หมายถึง
เลือกอันไหนครับหนังสั้น
เรื่อง จริงก็ชอบสารคดีเนี่ยค่ะเรื่องเรื่องเรื่องดนตรีเนี่ยเพราะว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของการพัฒนาโครงเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ อืม ครับ
เราเห็นว่าตอนแรกน้องมีแค่ไอเดียเรื่องดนตรี แต่พอเราเริ่มผ่านกระบวนการโครงการต่างๆเนี่ยน้องได้พัฒนาไอเดียไปสู่การมองเห็นว่าทำยังไงที่เขาจะเล่าเรื่องดนตรีแล้วคนข้างนอกอะค่ะสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเรื่องดนตรีเป็นประเด็นอะไรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วมันเป็นแง่มุมใหม่อะค่ะ
อืม ครับ
คือถ้าเราเห็นหนังจากพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องพหุวัฒนธรรมเรื่องเอ่อเรื่องความขัดแย้งเรื่องความไม่สงบเรื่องอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้พยายามทำให้เราเห็นว่า ดนตรีสามารถทำให้คนมีความหวังในพื้นที่ได้
อืม
ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่าเรามองหาสิ่งเหล่านี้คือ
อืม
หนังที่ให้ความหวังกับคนนะคะอันนั้นมันคือสิ่งที่เรามองว่าโครงการได้พยายามที่จะไม่ได้ใช้แค่ภาพยนตร์คือเราได้พัฒนาความรู้สึกจิตใจเขาด้วย
มันเหมือนเป็นข้อค้นพบตอนที่เราทำงานเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นทำงานเราอาจจะยังคิดไปไม่ถึง
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้น้องๆเขาจะมีโอกาสเติบโตไปเป็นคนสร้างหนังจริงๆไหมครับ
ก็มีค่ะคือตอนนี้เนื่องจากรุ่นที่สองค่ะที่เราได้รับสนับสนุนเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นที่หนึ่งอะค่ะเขาสมัครเข้ามาทำหนังในในในโครงการนี้ด้วยแต่เป็นอีกเลเวลหนึ่งก็คือเป็นเลเวลที่โตหน่อยนะคะคือเขาจะได้ทำหนังกับผู้กำกับที่มีชื่อเลยนะคะเขาก็สมัครเข้ามาตอนนี้อยู่ในกระบวนการคัดเลือกอยู่
อืม อืม ครับ อืม ครับ
น้องก็พัฒนาไปอีกเยอะเลยตอนนี้คือเห็นแล้วรู้สึกประทับใจเพราะว่าเด็กรุ่นหนึ่งก็ แบบรู้สึกมีไอเดียมีอะไรที่แบบโตขึ้นนะคะ
อืม
คือเขาเริ่มเห็นแล้วว่าโครงการนี้เอาหนังเขาไปฉายข้างนอกแล้วเขามองว่าถ้าเขาอยากสื่อสารกับคนข้างนอกเนี่ยเขาต้องพัฒนาตัวเองยังไงเขาต้องเล่าเรื่องแบบไหนเขาทำยังไงที่เขาจะให้หนังเขาเนี่ยส่งเสียงให้คนข้างนอกไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะ
อืม ครับ อืม
คนที่อยู่ในต่างประเทศเขาเห็นตัวเขาเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นโครงการในปี หกสาม นะครับหรือถึงครั้งต้องเรียกว่าโปรเจกต์ที่สองเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน
ใช่ค่ะ
นั้นเป็นความแตกต่างในการทำงานไหมครับหรือว่าเราก็ถือว่ายังอยู่ในโทนเดิมอยู่
ก็ โครงสร้างหลักยังเหมือนเดิมแต่ว่าเราใช้เราใช้ถอดบทเรียนจากครั้งที่หนึ่งเพราะว่าเราค้นพบว่าเอ่อครั้งที่หนึ่งเราอาจจะทำงานในระยะเวลาที่สั้นไปนิดนึงในช่วง
อืม อืม
เอ่อเหมือนอบรมอะค่ะอันที่สองคือปีนี้จะเป็นการประกวดมีรางวัลนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าหลังจากรุ่นที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปอะค่ะเราได้รับการติดต่อจากองค์กรในต่างประเทศค่อนข้างเยอะเขามองว่าหนังชุดนี้มันเป็นหนังที่
ครับ อืม
ไม่ค่อยมีโอกาสเห็นที่จะสะท้อนมิติความเป็นไปในปัจจุบันของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าหนังที่ผลิตในพื้นที่เองน้อยมากแล้วก็ที่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวอะค่ะมันไม่ได้มีสตอรี่ที่เราแบบดูแล้วเราบันเทิงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ซึ่งสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยก็คือว่า มันทำให้เขาเห็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะมิติธรรมชาติ
ค่ะ
มิติวัฒนธรรม
ค่ะ
มิติความหลากหลาย เพราะฉะนั้นการไปให้โอกาสแบบนี้อันเนี้ยผลกระทบมันได้ทั้งมิติด้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยว ด้านวัฒนธรรม แม้แต่ในมิติด้าน ความมั่นคงเนี่ยต้องเรียกว่าเกินความคาดหมายไหมครับ
ก็เกินค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับน้องๆเยาวชนเพราะว่าณตอนแรกอะทุกอันที่พูดตรงๆคือตอนแรกที่ทำโครงการนี้
อืม
เราก็หนักใจนะคะพูดตรงๆเพราะว่าเราก็เคยไปทำเวิร์กช็อปมาบ้างเรารู้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราต้องเนื่องจากไกลเนาะเราต้องพาคนไป
ครับ
แล้วคนก็จะกลัวหรือเปล่าแล้วก็คนในพื้นที่เขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ยมันก็ใช้กระบวนการเราก็หนักใจแล้วคนในพื้นที่เขาก็จะบอกเขาก็เขาก็สะท้อนให้ฟังว่าโอ้โปรเจกต์เราละเอียดมากโครงการนี้ละเอียดมากเข้มข้นมากอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันจะแบบหนักไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็กังวลจริงๆเพราะว่าคือพูดตรงๆไลฟ์สไตล์เขาก็ไม่เหมือนในส่วนกลางอะไรเงี้ยถ้าใครเคยไปนะคะจะเป็นอีกแบบนึงเขาก็ชิลๆอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าไอโครงการนี้จะดู
อืม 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 ใช่ อืม
เด็กจะชอบบ่นว่าโครงการนี้โหด
อืม
<laughs> จริงๆโหดจริงๆคือแต่น้องแต่น้องน่ารักมากน้องสู้มากคือน้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันมันคืออะไรไงแล้วน้องเขาก็เขาก็พัฒนาตัวเองไปในช่วงเวลา
อ่ะ อืม ครับ
เราก็หนักใจแล้วก็มันมันมันใช้มันใช้หลายอย่างค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าพอมันผ่านรุ่นหนึ่งมาเราก็ภูมิใจที่ว่าคือมันไม่ได้แค่หนังอะค่ะมันได้มันได้อย่างอื่นอะ
ใช่
มันได้ความเข้าใจมันได้แนวร่วมมันได้ภาคีเครือข่ายมันได้การที่หนังมันได้สามารถพูดเรื่องอื่นๆนะคะเพราะเราก็เริ่มเบื่อเหมือนกันเนาะเพราะเราลงไปสามจังหวัดเราก็อยากจะบอกทุกคนว่ามาเถอะค่ะมันไม่ได้มีอะไรความแบบขนาดคือคือเราเข้าใจว่าไอ้ความรุนแรงหรืออะไรมันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกระบวนมันคือความมั่นคงเขาเปลี่ยนแปลงเขามีพัฒนาไปสู่จุดอื่นแล้วอะค่ะ
อืม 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 ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออเราลงมาเพื่อจะได้มองเห็นสังคมที่เขาอาจจะมีชีวิตแบบอีกลักษณะหนึ่งอัตลักษณ์ของเขาอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็อยู่ในสังคมไทยอยู่ในประเทศไทยคือผลที่ได้รับตอนนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับเยาวชนที่เขาที่เขาร่วมแล้วก็เขาได้ทำออกมาแล้วก็เขาไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวเขาก็ภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องเขาก็ภูมิใจแล้วเขาก็มองว่าสิ่งนี้มันทำให้เขาสามารถที่จะนำไปต่อยอดต่อในการที่เขาจะทำอย่างอื่นต่อใช่ไหมคะเขาเริ่มรู้แล้วว่าแนวคิดที่มันเป็นแนวคิดแบบเดิมๆมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่เขาจะสื่อสารแล้วล่ะเขาควรจะไปแบบเล่าเรื่องแบบอื่นบ้างนึกออกไหมเพราะว่าอันนี้เราต้องยอมรับว่าบางทีเขาก็มองว่าแนวคิดแบบเดิมมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนต้องการแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันมีแนวคิดใหม่ๆคือการพัฒนาตัวเองคือการมองหาวัตถุดิบที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะที่จะนำออกมาอย่างที่อย่างที่เราคุยกันว่าเออจริงๆแล้วมันมองหาในพื้นที่อะมันเจอเยอะแยะเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ผลักดันสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยมากๆเลยเพราะว่าคือโครงการนี้เริ่มไม่ได้ถ้าไม่ได้การสนับสนุนเลยจากจากจากกองทุนเลยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม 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 ครับคุณ พิมพการู้สึกไหมว่าจากคนทำหนังกลายมาเป็นคนทำงานเพื่อสังคมตัวเนี้ย มาทำโครงการนี้รู้สึกว่ามันเกิดพลังบางอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะก็ ใช่ ใช่ ใช่เราเรารู้สึกตรงนั้นค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแค่เป็นคนทำหนังที่อาจจะมีประสบการณ์นะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ศักยภาพที่เราเรียนรู้มาหรือประสบการณ์เราได้มีประโยชน์กับสังคมเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราแบบรู้สึกดีใจค่ะ
อืม ครับ
คือตัวเองไม่ได้เป็น เอ็น จี โอ นะคะแต่รู้สึกว่าอยากทำถ้าทำประโยชน์อะไรได้คืออยากใช้
ครับ ทุกคนทำได้
ใช่ทุกคนทำได้คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นรอให้เราเป็นเราทำสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ
ครับ ใช่ ครับอยากจะให้ฝากข้อคิดสำหรับคนที่อยากเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์ทั้งหนังสั้นหนังยาวจะเริ่มต้นยังไงดีครับ
คือจริงๆเราก็ยังรู้สึกเสมอว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่ต้องเริ่มจากการ ไปเรียนแบบ production อะไรกันมากมายมันต้องเริ่มจาก passion อะความอยากเล่าเรื่อง
อืม
คือความรู้สึกอยากพูดอยากเล่าเรื่องคือบางคนอยากเล่าเรื่องคุณเขียนหนังสือมันก็เป็นแบบนึงแต่คุณอยากเล่าเรื่องผ่านสื่อภาพยนตร์แปลว่าสิ่งที่คุณอยากเล่าคุณต้องเอาไปพัฒนาต่อเป็นภาพยนตร์นั่นแปลว่า
อืม อืม
เราจะผลักดันให้ตัวเองไปเรียนรู้ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ยังไงการเล่าเรื่องยังไงการทำงานยังไงแล้วเราจะสื่อสารยังไงผ่านภาษาภาพยนตร์คือถ้าเราอยากทำอะค่ะอันนั้นมันจะผลักดันเราไปเยอะมากแต่ถ้าเราไม่ได้อยากทำเราแค่มาเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกอะมันก็จะไม่ได้ได้งานอย่างที่เราคิดอะค่ะมันแค่มาจับกล้องกันแล้วก็วิ่งไปวิ่งมามันไม่ได้ไอเดียเกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเรารู้สึกว่า
อืม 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 ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอยากทำอย่างเดียวมันคือมันต้องหา storytelling ที่ สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ด้วยค่ะซึ่งอันดับแรกก็คือเริ่มมาจากเรื่องของเราเรื่องของคนในครอบครัวเราในสังคมเราขยายไปเรื่อยๆคืออย่าเพิ่งไปมองหาเรื่องที่มันไกลตัว
อืม ครับ
มองจากเรื่องขอบเขตที่อยู่ในพื้นที่ของเราก่อนเพราะอันนั้นคือสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด
อืม ครับ
แล้วก็อย่าไปมองหาการทำหนังแบบเช่นเราอยู่สามจังหวัดก็อย่าไปมองหาหนังที่เล่าเหมือนคนกรุงเทพอะไรเนาะไหมคะคือเราอยู่ในแบบไหนเราคิดว่าวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถถ่ายทอดได้หมด
ทำที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวเรา
ใช่ที่เป็นตัวเรา
ที่เราถนัดที่สุด
ใช่ค่ะอืม
ครับ โอ้ยวันนี้ท่านผู้ชมครับได้ความรู้ข้อมูลหลากหลายมากนะครับจริงๆแล้วส่วนตัวผมยังอยากคุยกับคุณพิมพกาอีกหลายประเด็นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาจำกัดนะครับคงต้องขออนุญาตเชิญมาใหม่
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
นะครับใน การคุยแล้วก็คิดว่าหลายเรื่องเป็นความรู้เลยนะเป็นความรู้ด้วยเป็นแรงบันดาลใจด้วยก็เชื่อมั่นนะครับว่าท่านผู้ชมของเราก็คงได้ประโยชน์จากการติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณพิมพกาโตวิระนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับและก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ พลังสร้างสรรค์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้น คือพลังที่จะนำพาการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ วันนี้มีเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมในช่วงเกร็ดความรู้เพิ่มเติมครับ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ มีโลเคชั่นที่สวยงาม สถานที่แปลกใหม่และน่าสนใจ รวมไปถึงมีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ทำให้เรามองเห็นถึงวัตถุดิบชั้นดีทางภาพยนตร์ และศักยภาพของการพัฒนาภาพยนตร์ในพื้นที่อย่างมากค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับส่วนกลางแล้วนะคะ ผู้ผลิตภาพยนตร์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ถือว่ามีจำนวนน้อย และยังขาดการเรียนรู้อย่างมีระบบและมีมาตรฐานอยู่ค่ะ แม้ว่าคนในพื้นที่นะคะจะปรับตัวเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้ แต่การสะสมความชินชาต่อความขัดแย้งที่ไม่มีทางออก เป็นสภาวะอย่างหนึ่งนะคะ ที่หล่อหลอมเยาวชนให้รู้สึกต่อการไม่มีความหวัง และความรู้สึกที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ เด็กจำนวนมากนะคะที่เติบโตมากับสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขามองเห็นถึงสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เพราะพวกเขานะคะต้องใช้ชีวิตเพื่อมีชีวิตค่ะ พวกเขาได้ปรับตัวและพยายามมองหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่รับรู้จากโลกภายนอก พวกเขามองข้ามสถานการณ์ไม่สงบไปสู่ความหวังของชีวิตในอนาคต ภาพยนตร์สั้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่พวกเขาสามารถเชื่อมโยงและถ่ายทอดให้แก่คนในพื้นที่และโลกภายนอกได้ค่ะ สังคมไทยนะคะรับรู้เรื่องราวปัญหานี้โดยผ่านสื่อแขนงต่างๆ ทั้งที่ได้ชื่อว่าสื่อของรัฐและสื่อเสรีที่ต่างนำเสนอออกมาทุกวัน ทุกคนนะคะพึ่งพาอาศัยสื่อในการรับรู้ทั้งสิ้นค่ะ แต่สื่อยังไม่สามารถนำเสนอข่าวสารได้รอบด้านและหลากหลายพอ โดยขาดการคำนึงนะคะว่าผลของการนำเสนอโดยสื่อจะส่งผลต่อผู้คนในพื้นที่และการรับรู้จากคนภายนอกอย่างไรค่ะ ฉะนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกเข้าใจหรือถูกขยายความไปโดยขัดแย้งกับความเป็นจริง การสื่อสารจึงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้าใจต่อกันของมนุษย์ค่ะ การทำหน้าที่ของสื่อนะคะจึงมีส่วนสำคัญยิ่งในการสร้างสรรค์สันติภาพ เพราะในสามัญสำนึกของผู้คนโดยทั่วไปนะคะจำเป็นต้องพึ่งพาสื่อบนฐานของความเชื่อถือในสื่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ และความเชื่อนี้นะคะก็ย่อมมีความหวังว่าสื่อจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมปราศจากปัญหาได้ค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ การสื่อสารจะเป็นเพียงสื่อแห่งความกลัวและความชิงชังค่ะ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็คือโครงการค่ายเด็กติดเกมนะครับหรือ Cyber Adventure Camp นะครับโครงการซึ่งต้องการให้เด็กที่ติดเกมนะครับได้มีโอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสมรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ เปิดรับสมัครเด็กติดเกมร่วมโครงการ ค่ายเด็กติดเกม Cyber Adventure Camp ช่วยปรับพฤติกรรมสร้างการตระหนักรู้การเล่นเกมค่ะ สำนักงานกองทุนนะคะได้ร่วมมือกับสำนักบริการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคม Cubic Creative ซึ่งมีประสบการณ์ในการจัดค่ายสำหรับเด็กและเยาวชนมาอย่างยาวนานค่ะ ค่ายเด็กติดเกม Cyber Adventure Camp นะคะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการใช้สื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ ป้องกันปัญหาการติดเกม และสร้างภูมิคุ้มกันในโลกอินเทอร์เน็ต ให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ โดยนอกจากการจัดค่ายแล้วนะคะ ยังมีการต่อยอดขยายให้สังคมเกิดการรับรู้และเข้าใจ ถึงการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทย ใช้สื่อเกมอย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ โดยจะได้จัดทำซีรีส์จากค่าย Cyber Adventure Camp ค่ะ ค่ายเด็กติดเกม Cyber Adventure Camp นะคะ ต้องการปรับพฤติกรรมการเล่นเกมที่พอดีและเหมาะสม ส่งเสริมทักษะชีวิตในด้านต่างๆนะคะ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันการติดเกมให้กับเด็กและวัยรุ่น เนื่องจากแนวโน้มการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตของเด็กไทยนะคะ พบว่าเด็กวัยประถมศึกษาตอนปลาย ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นกลุ่มที่มีการใช้งานมากที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ แต่มักขาดทักษะการรู้เท่าทันสื่อ แยกแยะวิเคราะห์ และกำกับตัวเองในการเสพสื่อเหล่านี้อย่างสร้างสรรค์และพอดี ซึ่งการปรับพฤติกรรมการเล่นเกม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันการติดเกมให้กับเด็กและวัยรุ่น ผ่านกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการทำกิจกรรมร่วมกับเด็กและเยาวชนเท่านั้นนะคะ แต่ยังให้ความสำคัญกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ในการมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยน เพื่อให้สามารถดูแลเด็กในครอบครัวได้ด้วยความเข้าใจค่ะ ค่ายเด็กติดเกม Cyber Adventure Camp นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากค่ะ และจะเริ่มประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้าสู่รอบออดิชั่น ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกต่อไปค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ต่อ หก สอง สอง ห้า แปด แปด และ หก สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ หรืออีเมลมาได้ที่ ไซเบอร์แอดเวนเจอร์ แอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับ ซึ่งจะมาพบกับท่านผู้ชมในทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ทางช่อง พี เอส ไอ สารดีช่อง เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ผมธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ